ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณครู
Good morning, student.
Good morning, teacher.
How you today?
Yeah, I'm fine, thank you, teacher.
Okay, number
Number one.
Number two.
Number three.
Number four.
Number five.
Number six. Number seven. Number eight. Number nine.
Number 10.
Okay, very good. Very good. คุณครูชมว่าดีมากนะคะ ดีมากนะคะอ่ะ
เด็ก
เป็นไงจากที่ป่วยไปหลายวัน เป็นไงบ้าง หายกันหรือยังคะลูก
หายแล้วครับ
โอ้เนี่ยต้องระวังเพราะว่าเด็กๆรู้ไหมการป่วยมันมาจากอะไรรู้ไหม
มันมาจากฝน
มันมาจากฝน มันมาจากอะไรอีกคะ
น้ำเย็นค่ะ
มาจากการดื่มน้ำเย็นมากๆใช่ไหมคะ
น้ำแข็งค่ะ
ฮะ
น้ำแข็ง
มาจากน้ำแข็ง มาจากอะไรคะ
ที่ผมไม่สบายเป็นไข้หวัดใหญ่ครับ
เหรอหายยังลูก
วันนั้น
เอาวันนี้มันมาโรงเรียนเหรอ พี่กาว พี่กาว พี่กันน่ะเหรอ อ๋อ ต้องระวังนะลูก ต้องระวังนะคะ เดี๋ยวเราจะป่วยไปเองอ่ะ
ลงสไลเดอร์ว่าลงไม่ใช่
นาฬิกา มีประโยชน์ไว้ทำอะไรคะลูก
มีไว้ดูเวลา
ไว้บ่งบอกเวลา ถ้าเราไม่มีนาฬิกาเราจะรู้ไหมเวลานี้เวลาเท่าไหร่รู้ไหม ไม่รู้เลย แต่เราใช้สันนิษฐานเอา สมมติว่าพระอาทิตย์ตรงหัวเราเนี่ยแสดงว่ามันตอนอะไรละ
ตอนเช้า
ใครจำได้
ตอนเช้า
ตอนเที่ยงเก่งมากตบมือให้พี่แสนดีหน่อย ถ้าพระอาทิตย์ตรงหัวเรามันคือตอนเที่ยงถ้าเราไม่มีนาฬิกานะ ถ้าพระอาทิตย์กำลังขึ้น สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นตอนไหน ตอนเช้า ตอนเช้าก็อยู่ในช่วงกี่โมงดี พระอาทิตย์กำลังขึ้น6โมงเช้าไล่ไป7โมง8โมงใช่ไหมลูกนะคะนาฬิกาภาษาอังกฤษว่า เยี่ยมมากตบมือให้กล้องหน่อย เก่งมาก แสดงว่าเรียนรู้และจำได้ อ้าวภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ clock clock ที่แปลว่า นาฬิกา time time แปลว่าเวลานะคะครูถามว่า What time it is? What time it is? ไหนพูดสิคะ What time it is?
What time is it?
เวลานี้เป็นเวลาเท่าไหร่ 7 7 o'clock.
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 อ่ะ What time it is? Six. Six อะไรคะ เก่งมาก 6 o'clock.
6 o'clock.
What time it is?
Eight.
8 o'clock.
8 o'clock. What time it is?
7 o'clock.
อะไรคะ
9 o'clock.
9 o'clock โอเค What time it is?
10 o'clock.
10 o'clock. What time it is?
7.
11.
11 o'clock.
What time it is? เนี่ยตรงแล้ว อะไรคะ 12 o'clock. Very good. โอเค What time is it? เราต้องไป 13 เลยถ้ามันเป็นกลางวันนะคะ ถ้าตามมาตรฐานสากลเขาจะนับเวลากลางวันเป็น 12 แล้วไป 13 14 15 16 17
18 19 20 21 22 23
1วันมีกี่ชั่วโมง เก่งมาก 1 วันมีกี่ชั่วโมง
24
24 ชั่วโมงนะคะ 1 วันมี 24 ชั่วโมง นาฬิกามีประโยชน์ไว้บอก
เวลา
บอกเวลา ถ้าไม่มีนาฬิกาเราจะรู้ไหมเวลานี้เวลาเท่าไหร่ ไม่รู้นะคะ นาฬิกาภาษาอังกฤษว่า
ข้อ
Again.
ข้อ
Again.
ข้อ
Again.
ข้อ
โอเค very good. What time it is? 6.
6 o'clock.
โอเค What time it is?
7 o'clock.
โอเค very good. What time it is?
8 o'clock.
เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งดีกว่า เราเริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งดีกว่า ตีหนึ่ง
1 o'clock.
1 o'clock.
2 o'clock.
2 o'clock.
3 o'clock.
3 o'clock.
4 o'clock.
4 o'clock.
5 o'clock.
5 o'clock.
6 o'clock.
6 o'clock.
7 o'clock.
7 o'clock.
8 o'clock.
8 o'clock.
9 o'clock.
9 o'clock.
9 o'clock.
10 o'clock. โอเค
10 o'clock.
11 o'clock.
12 o'clock.
12 o'clock. 13.
13 o'clock.
13 o'clock. 14 o'clock. เราเรียนตัวเลขไปแล้วนะ 13 o'clock. 14 o'clock. 5 ฮะ 15 15 15 o'clock. 16 o'clock.
17 o'clock.
อ่า
8 o'clock.
โอเค 17 แล้วไปอะไรลูก อะไรคะ 18 18 o'clock. 19 o'clock. 19 เท่าไหร่ 19 ใช่ไหมNo แล้ว no แล้ว no แล้ว อันนี้ 18 18 o'clock. 18 o'clock แล้วไป 19 o'clock. 20 o'clock. 21.
22 23 24 ครบยัง24นาฬิกา ครบแล้ว1วันมีกี่ชั่วโมง 24 ชั่วโมง 1 วันมี 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงนะคะตบมือให้ตัวเองหน่อย very good นะคะอ่ะวันนี้มาเข้าสู่บทเรียน มาเข้าสู่บทเรียนมาหมุนเล่นได้นะ หมุนเล่นได้นะถามเพื่อนได้อ่ะวันนี้คุณครูจะให้ทำวันนี้คุณครูเตรียมของรีไซเคิลมาเยอะเลยนะคะอ่ะขอนิดนึง What it is? What it is? Okay, very good. What it is?
Pineapple.
It is pineapple. Okay. What it is?
Banana.
Is it banana? Okay. What it is?
Strawberry.
It is strawberry. Okay. What it is? It is carrot. What it is?
Orange.
It is orange. Very good. What it is? Is it lemon? Okay, very good. What it is? It is tomato. Okay. What it is? It is apple. What it is? It is apple นะคะ ต่างกันตรง color ต่างกันตรง color ต่างกันตรงไหน สี What color? Red. What color? Yellow. What color? Orange. What color? Red. What color? Yellow. What color? Yellow. What color?
Orange.
Orange. What color? Yellow. What color? ฮะ Red. What color? Purple. What color? Green. โอเค very good ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมมาก เยี่ยมมากนะคะ เยี่ยมมากเลยอ่ะวันนี้คุณครูจะสอนทำสื่ออ่ะคุณครูเตรียมของมา กระดาษรีไซเคิล กระดาษรีไซเคิลคือกระดาษที่ทำไมคะลูก ของที่ใช้แล้วที่มันเนี่ยมันเป็นกระดาษที่มันใช้ไม่ได้แล้วอะลูก เห็นไหมคุณครูชอบการใช้ของรีไซเคิลนะคะ ไม่ยากขั้นตอนที่หนึ่งเดี๋ยวคุณครูวางไว้ให้ ยากไหม ยากไหมเขาเรียกว่าการอะไร ขยำเก่งมากใครตอบคะ เก่งมากตบมือให้ไกลทองหน่อยเขาเรียกว่าการขยำอย่างนี้เขาเรียกการอะไร ตบเพื่อนได้ไหมไม่ได้อ้าวอะไรคะ ขยำง่ายไหม เอาให้มันเล็กเลยนะคะ เดี๋ยวช่วยขยำลงไป ต่อไปกล่อง เห็นไหมคะ คุณครู
อะไรอ่ะ
เก็บกล่องกระดาษแต่ละขนาดไว้ใช้นะคะ นี่ ถามว่า ถ้าเราไม่เอามาใช้อ่ะ มันจะเกิดประโยชน์ไหม
ไม่
มันก็ไม่เกิดประโยชน์ มันก็ทิ้งถังขยะใช่ไหมแต่คุณครูเอามาใช้
ครูคะ
นี่
ดูสิ
ดูนะ
ของกำลังโกรธ
ดูนะคะลูก ปิดฝาให้สนิท ไม่ย่อ ดู พอเราขยำกระดาษเสร็จแล้วนะคะ แล้วเอามาติดปุ๊บ ทายซิคุณครูจะทำอะไร
ก้อนหิน
เก่งมาก
ก้อนหินของลำโขน
คุณครูจะทำก้อนหินเอาไว้พี่ๆเขาลำโขน แต่ถ้าหนูทำได้เนี่ย สุดยอดเลยนะ
ได้ลำจอมถนนเนี่ยบอกเขา
เนี่ย ไม่ยากเลย นี่ นี่ นี่
รู้เลยคิดออกแล้วจอมถนน
นี่ นี่ เห็นไหมเนี่ย ก้อนหินมันต้องมีผิวอะไร
เดี๋ยวก่อน
ผิวขรุขระใช่ไหมคะ มีผิวขรุขระ กระดาษรีไซเคิลเนี่ย เราก็คือเอามาทำแทนผิวขรุขระ ได้ บีบได้ บีบได้ แต่ว่าเนี่ยดูครูก่อนเดี๋ยวทำไม่ได้ ดาริน ฟังครูก่อน
บอกว่าไม่มี
เอาเก็บมาก่อน เดี๋ยวครูให้เล่น แต่ว่าตอนนี้ต้องฟังครูก่อน เนี่ย อันนี้ก็ติดได้นะ เนี่ย มันมีผิวขรุขระใช่ไหม เราสามารถติดได้เลยเนี่ย
เลอะเดี๋ยวอด
เนี่ย
แง่แง่ดารินบอกว่าฉันจะเล่นดารินบอกว่าไม่
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ก้อนหินมันไม่ได้เรียบเสมอไป
ดารินก็
มันเป็นผิวขรุขระ อ้าว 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 อย่าเพิ่งสนใจเรื่องอื่น วันชัย ถ้าสนใจเรื่องอื่นแล้วทำไม่ได้แล้วทำมาผิดนะ เราก็จะไม่เกิดการเรียนรู้ที่ดีนะ
ผมจะเอาไปที่
ดูนะคะ เราติดให้รอบเลย
ลงไปอีก
นี่ เราติดให้รอบเลย
เราทำกล่องของดีกว่าได้
เห็นไหม นี่ นี่ เราก็จะได้ก้อนหินมาแล้ว แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบ เพราะว่า มันต้องเป็นขรุขระรอบๆใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย
บอกว่าไม่ช้ำนะ
ยากไหมเนี่ย
ไม่ยาก
ไม่ยาก แต่ว่าต้องเอาติดให้อยู่ ไม่ยากไม่ง่าย ต่อไป ก้อนหินมันต้องมีขรุขระ มีมุมมิติ ที่ทำไมคะ
ไม่มีวันจริงไม่จริงอ่ะ
ตอนนี้ต้องให้เพื่อนต้องคุณครูต้องให้คนช่วยละ พี่แสนดีมา ตบมือให้พี่แสนดีหน่อย หัวหน้าห้องคนสวยของเรานะคะ สวยไหมคะ
สวย
สวยมากไหม สวยเหมือนอะไรนะ
สวย
สวยเหมือนดารา โอ้โห เล่นเรื่องอะไรคะดาราคนนี้
ดำดง
ดำดง
ดำดงเรา
เอ๊ใครเคยใช้อันนี้มั่ง เปิดยังไงเนี่ย
ดำดงลาออกไปครับ ผมไม่เคยผมโน่ครับ เราเคย
กระดาผมโน่ กระดาผมโน่
เราเคย
เอ๊ะ ครูเปิด
โน่ดันไม่ได้ผมไม่เคยใส่ครูลูกกัดกระบาล โน่ ไม่เล่น เราไม่มีอะไร
ดูดิมันมีรอยตรงนี้นะ แต่มันกลับมัน
ทำไมตอนนี้ ไอ้แม่เป็นเกย์
นอนอีกแล้วนะ
คิดว่าทำได้ไหม เด็กๆคิดว่าทำได้ไหม
ได้
ไอ้สัญญาเอากันไกรมาให้ครู
ขยับได้ ขยับได้แล้ว
เอ๊ะแปลกจังทำไมมันมา
ไอ้แอบเป็นเกย์ครับ
มาแล้ว พยายามอย่าให้ขาดถือ ดูนะคะ น้องๆดูน้องๆดู น้องๆดูพยายามอย่าให้สกอตเทปตรงนี้ขาด เพราะมันขาดง่ายลูกโบ
มันขาดแก้วตัวตอนมันก็แห้ง
อุ้ยเห็นไหม
ว่าแล้
ครูยังว่าขาดอยู่เลยเนี่ย
ว
ครูพูดอยู่เมื่อกี้ขาดจนได้เนี่ย
ว่าแล้
พูดยังไม่ทันขาดคำ
วว่าแล้วกูยังบอกว่าขาด
มันขาดง่ายมาก
ได้ให้เรามันตอนมันก็ขาดได้ไหน มันไม่รู้
วันนั้นนิ่มมาแล้ว
เนี่ย ตึ๊กตึ๊ก
อยากดูอ่ะ อยากดูข้างนอก
ตึ๊กตึ๊ก
อยากดูข้างนอก
หมดบางตัว
อยากดูข้างนอกอ่ะ
เอา ข้างในไม่มีอันเรียนแล้วข้างใน
อยากดูข้างนอกอ่ะ มาดู อยากดูข้างนอก ดูข้างนอก
เห็นไหมก้อนหินมันต้องมีความอะไรคะ
เราที่
ขรุขระขรุขระ
จำได้หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวใครทำสวยคุณครูมีรางวัลให้
ขอที่ขอบการทำได้
อะไรนะลูก
คือการ จองถนน
ใช่
มันใช้อารมณ์มาก ผักเทียนผักอยู่สี่เทียนเลย
สวัสดีคุณมอร์นิ่งครูแอนยัง
How are you?
ได้ ด้ามดาวสีเทียนให้ครูแอนทีด้ามเดี๋ยวคุณครูหยิบเองหยิบเองไหมเพราะว่าเดี๋ยวโดน
ทำรายการในวันเนี้ย
ทำอะไรบอกครูแอนสิลูก
อ๋อทำงานนี้ใช้งานโขนต่อ
อันนี้เขาเรียกว่านวัตกรรม
เฮ้ยบอก
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่เมื่อกี้เราตีกลองไอ้พวกนี้ลุกขึ้นเต้นกันเลย
เออที่ห้องนู้นก็เป็นกัน
อ้าวยืน นะดู จะหมดแล้วเนี่ย sit down please sit down จะหมดแล้วจะหมดแล้ว มันง่าย ตึกตึก ตึกตึก ตึกตึกระวังระวังระวังเบาๆเบาๆเบาๆนั่งลง sit down เด็กๆจ๋า ครูถามว่ามันยากไหมเนี่ย
ไม่ยาก
มันเลยเนี่ย
ไม่ยาก มันไปเลย
อย่าให้มันติดนะอย่าให้โอ้
ไม่ยากไม่ง่าย
ไม่ยากไม่ง่ายเข้าใจตอบนะ อ้าวกลายเป็น
ก้อนหิน
ก้อนหินแล้วเหมือนไหม เหมือนเห็นไหมคะตบมือให้คุณครูหน่อย อ้าวอยากทำหรือยัง โอเคพร้อมเด็กๆทุกคนล้อมวงค่ะลูกเดี๋ยวคุณครูจะเอา อ่ะวางไว้วางไว้เดี๋ยวขยำกระดาษก่อน ล้อมวงก่อนลูกล้อมวงใหญ่ๆเลย
อันเดียว
อ่ะ
เฮ้ยบวรมาทำอะไรกัน
แบ่งกระดาษไปแบ่งกระดาษไปลูก
แม่ไม่ขอน้ำด้วยเอาอันนี้มา
อย่าเพิ่งเอากล่องไปสิลูกบวรมาขยำกระดาษก่อนลูก
อยู่ที่เธอได้ยังไงล่ะ
นะคะตอนนี้เด็กๆทุกคนกำลังฝึกอะไรกันลูก ฝึกขยำกระดาษนะลูกโอ้โหเก่งมากเลยนะคะ
วันนั้นไปเล่นบ้านลุงเลย
<laughs> เหรอได้ขยำได้ลูกขยำได้
อยาก
การขยำกระดาษนี่ฝึกกล้ามเนื้อมืออะไร กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะลูกบวรขยำได้ไหม
อันนี้เป็นของขยับเป็นลูกบอลเลยของเรา